ช่วงนี้ทำไมเรา top form จังเลยฮะ ฮะ เออ
อุตส่าห์ตั้งแอบไว้เนี่ย
เออมันต้องสัมภาษณ์ไงโอ้โหยิงแบบไดชูตเลยอ่ะ
ครับวีรเทพกระชากเข้ามาวีรเทพหักมาที่เจริญศักดิ์เจริญศักดิ์จับแล้วง้างเท้ายิงลูกนี้บอลพุ่งตรงตาข่ายครับ2-0ครับนาทีที่67ครับ Muangthong United ครับหนีลำปางเป็น2
โอ้โหไม่มีใครเข้าครับคือพอจะเข้ามาเนี่ยก็ช้าไปแล้วนะครับ ไปเปิดพื้นที่ให้เจริญศักดิ์ได้ง้างแล้วโอ้โหใส่เต็มข้อนะบอลพุ่งมันจะรวดเลย
ยิงตามความรู้สึกครับไม่มันต้องยิงแหละเพราะว่าเราก็
อ่าฮะ
วันนี้เล่นดีมากเลยเราก็กดเขาได้แต่ว่าก็
อ่า
ยอมรับว่าสนามมันก็มีส่วนด้วยครับแต่ว่าตอนนี้เราก็ ทำตามเป้าครับเข้ารอบ 16 ทีมตามที่ สโมสรต้องการเราก็ดีใจครับ
ครับอะไรทำให้เจริญศักดิ์ช่วงนี้ผลงานดีต่อเนื่องเลย
ไม่หรอกครับเราน่าจะมีความมั่นใจจากเกมบุรีรัมย์ด้วยแหละ
อ่าใช่
หลายๆคนก็แสดงเห็นแล้วว่าเรายิ่งเราปรับจูนกันมากขึ้นเท่าไหร่แล้วว่านักเตะก็เริ่มกลับมาครบเงี้ยมันก็ทำให้ทีมลงตัวมากขึ้น
อืม อ่าฮะอ่าฮะครับก็
ใช่ครับ
หลายคนก็บอกว่าเมืองทองไม่เคยเล่นแบบสบายใจมาก่อนตั้งแต่เปิดฤดูกาลในเกมเนี้ยคือเกมที่ดูแล้วสบายใจที่สุด
ผมว่าช่
<chuckles>
วงมาริโออยู่มันไม่ใช่ว่าไม่ดีครับแต่ว่าแค่เราผิดพลาดแต่ว่าเราไม่ยอมเปลี่ยนวิธีการเฉยๆแต่ว่าเราก็เข้าใจได้ความเป็นโค้ชเขาก็มีแนวทางของเขาเราก็ต้องเราเป็นนักเตะเราก็ต้องเล่นตามโค้ชนะครับแต่ว่ายิ่งพอมาเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันก็หลายๆคนก็ได้เล่นแบบ
เออ อ๋อ ครับ เออ
ยิ่งเป็นโค้ชอุทัยโค้ชพี่ไทยด้วยอะไรเงี้ยเขาก็เข้าใจนักเตะไทยว่าแต่ละคนมีความเด่นความอะไรเงี้ยมันก็
ครับ
ทำให้แต่ละคนมันโชว์ฟอร์มมาได้เต็มที่ครับใช่ยิ่งมีร้อยเข้ามาด้วยมันก็
เออ นะฮะ
ช่วยเรื่องเกมรับเรื่อง การเสียประตูยากขึ้นอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ทีมก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับเล่นแบบนี้สงสัยมกรามีชื่อไปญี่ปุ่นมั้งอย่างเงี้ย
ใช่ครับ สาธุครับ <laughs> ครับผมขอบคุณมากครับครับครับ
<laughs> โอเคพักผ่อนกันเยอะๆครับครับ